ท่านผู้บริหารคะในเรื่องสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยนะคะมันส่งผลกระทบมากเลยค่ะกับการบริหารงานแล้วก็บริหารคนเพราะอะไรล่ะคะเพราะว่าวันนี้เนาะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะเรามีคนที่มีประสิทธิภาพมีความรู้และทักษะและศักยภาพที่เพียงพอในการทำงานโดยเฉพาะนะคะมีทักษะใหม่ๆอะค่ะที่จะทำให้งานนั้นมันขับเคลื่อนไปได้ดีมันก็จะทำให้องค์กรของเราเนี่ยนะคะเดินหน้าไปอย่างราบรื่นแล้วก้าวหน้าไปอย่างยั่งยืนค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยนะคะในการพัฒนาสิ่งแรกเลยค่ะในเรื่องของการรับคนเข้ามาค่ะ คนเดิมแน่นอนเราพัฒนาให้มีความสามารถที่สูงขึ้นแต่คนที่รับเข้ามาใหม่เนี่ยนะคะสำคัญมากๆค่ะว่าเราต้องรับคนที่ใช่ค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะหลายๆครั้งที่องค์กรเนี่ยนะคะรับคนที่ไม่ใช่มาท่านเสียทั้งเวลาเสียทั้งทรัพยากรต่างๆและที่สำคัญค่ะเสียโอกาสในการแข่งขันธุรกิจด้วยเพราะคนไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปสู่เป้าหมายได้อย่างราบรื่นนั่นเองค่ะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะคะถ้าผู้บริหารทุกท่านมีความสามารถในการคัดกรองคนให้มาทำงานเนี่ยนะคะเลือกคนที่มันใช่โดยหนึ่งค่ะมีความรู้มีทักษะที่เพียงพอต่อการทำงานนั้นติดตัวมาด้วยเขาก็จะสร้างผลงานให้ท่านได้อย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันค่ะถ้าเขามีพฤติกรรมที่สอดคล้องและเหมาะสมกับองค์กรเขาก็ไม่ต้องปรับตัวนะคะเข้ากับวัฒนธรรมองค์กรมากมายนักนั่นคือท่านจะไม่เสียเวลาเลยในเรื่องของการนะคะปั้นคนค่ะเพราะคนที่เข้ามานั้นสามารถทำงานให้ท่านได้เลยในขณะเดียวกันนะคะท่านก็จะลดปัญหาหนักอกหนักใจในการบริหารคนไปและที่มากไปกว่านั้นค่ะผลงานที่รวดเร็วก็จะทำให้ท่านนะคะมีผลงานที่ดีต่อไปด้วยค่ะ ชื่อค่ะอุไรวรรณอยู่ชานะคะหรือหลายๆคนเรียกว่าอาจารย์พี่อุค่ะประสบการณ์ในด้านของการทำงานนะคะทำงานกับเครือ SCG มากว่า 19 ปีค่ะก็จะแบ่งเป็นนะคะ 9 ปีแรกค่ะเป็น Line Manager ค่ะนั่นคือดูแลงานเรื่องการบริหารคุณภาพหรือการส่งเสริมการผลิตนั่นเองค่ะ 10 ปีหลังนะคะก็แบ่งเป็น 2 ส่วนค่ะในส่วนแรกเนี่ยนะคะเป็นผู้จัดการค่ะสรรหาและคัดเลือกพนักงานเพราะฉะนั้นวันๆหนึ่งค่ะนั่นคืออยู่ในห้องสัมภาษณ์แล้วก็สัมภาษณ์ค่ะ ในส่วนที่2นะคะเป็นผู้จัดการค่ะพัฒนาพนักงานก็คือการหาเครื่องไม้เครื่องมือนะคะมาพัฒนาพนักงานของเราค่ะให้มีความรู้ความสามารถและศักยภาพที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะส่วนในด้านของประสบการณ์ในการเป็นวิทยากรนะคะก็เป็นวิทยากรมายาวนานกว่า 15 ปีค่ะนะคะก็เลยสอนให้กับองค์กรต่างๆเนี่ยนะคะมากกว่า 550 องค์กรค่ะ ในหลักสูตรนี้เนี่ยนะคะจะทำให้ Line Manager ทุกท่านค่ะเห็นความสำคัญค่ะของการคัดเลือกคนนะคะแล้วจะทำให้เขาเนี่ยค่ะรู้ว่าในการที่ก่อนที่จะเข้ามาในห้องสัมภาษณ์นั้นเนี่ยนะคะเขาต้องเตรียมอะไรบ้างเช่นการวิเคราะห์ JD ไอ้ตำแหน่งนี้ต้องการคนแบบไหนแล้วก็2ค่ะต้องเตรียมตั้งคำถามว่าต้องเตรียมตั้งคำถามอย่างไรล่ะถึงจะสอดคล้องกับเป้าหมายของตำแหน่งงานนี้ในขณะเดียวกันค่ะจะวิเคราะห์ผู้สมัครแบบไหนตั้งแต่เดินมาหรือว่าการพูดจากับเราว่าเขาเหมาะแล้วก็ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมกับตำแหน่งงานนั้นหรือไม่ รวมทั้งค่ะวิธีการในการวิเคราะห์ทั้งหมดจากข้อมูลที่เขามีการตอบคำถามมาแล้วก็สรุปว่าเฮ้ยคนนี้ตัดสินใจรับดีหรือไม่มันใช่หรือเปล่ามันก็จะทำให้ทุกท่านนะคะได้คนที่ใช่จริงๆค่ะในส่วนของเครื่องมือเนี่ยนะคะเรามี2เครื่องมือเลยค่ะให้สำหรับคนที่เข้าอบรมซึ่งอาจจะเป็น HR ซึ่งไม่เคยมีประสบการณ์ในการสัมภาษณ์นะคะจะได้เรียนรู้ว่าเครื่องมือในการคัดเลือกคนหรือระบบในการคัดเลือกคนที่เป็นมาตรฐานที่ถูกต้องนั้นคืออะไรบ้างแล้วก็2ค่ะการตั้งคำถามค่ะจะตั้งคำถามอย่างไรดีนะคะโดยที่ให้ทุกท่านนะคะได้ฝึกตั้งคำถามตั้งคำถามจากไหนล่ะจากตำแหน่งงานที่ว่างจริงๆเลยค่ะและสุดท้ายค่ะฝึกสัมภาษณ์ค่ะ ฝึกสัมภาษณ์ตำแหน่งงานที่ว่างจริงๆโดยพี่นะคะจะทำหน้าที่เป็น mentor ให้กับทุกคนค่ะแล้วก็โค้ชทุกคนค่ะว่าตั้งคำถามแบบถูกต้องยังนะคะหรือคำถามแบบนี้ไม่ควรเลยนะและมากไปกว่านั้นค่ะจะมี case study ค่ะของการที่ผู้บริหารหลายๆองค์กรเนี่ยนะคะตั้งคำถามแบบเดิมๆนะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็ผู้สมัครนะสิคะเตรียมตัวมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วค่ะก็เลยตอบตามที่เราต้องการค่ะเราจะไม่พลาดนะคะในการหลงกลผู้สมัครค่ะและที่มากไปกว่านั้นนะคะเราจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าคนคนนี้ใช่จริงๆหรือเปล่าค่ะ สไตล์การสอนของหลักสูตรนี้เหรอคะแน่นอนค่ะมีการฝึกตั้งคำถามก็จะเดินไปตามแต่ละกลุ่มเลยนะคะว่าเฮ้ยคำถามที่ตั้งมาเนี่ยมันถูกต้องไหมสอดคล้องกับตำแหน่งงานนั้นไหมและคำถามที่ดีควรตั้งอย่างไรและที่มากไปกว่านั้นนะคะคือการฝึกสัมภาษณ์ทีละ step ว่าจะต้องสัมภาษณ์แบบไหนการพูดแบบไงและก็ไหมคะบุคลิกท่าทางของ Line Manager ผู้ที่สัมภาษณ์เนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยเราเปรียบเสมือนอะไร เราเปรียบเสมือนหน้าตาขององค์กรค่ะ เพราะโลโก้นะคะขององค์กรอยู่ที่หน้าผากเราทุกคนค่ะ เราต้องมีบุคลิกภาพแบบไหนที่จะทำให้คนสัมภาษณ์นะคะเขารู้สึกเชื่อถือองค์กรแล้วรู้สึกประทับใจในองค์กรของเราด้วย มากไปกว่านั้นค่ะ สิ่งที่ท่านจะได้ก็คือว่าอะไรบ้างที่ควรสัมภาษณ์ อะไรบ้างที่ไม่ควรสัมภาษณ์ เพราะวันนี้ค่ะ กฎหมายในการคุ้มครองคนเนี่ยมันมีมากขึ้น อย่าระวังเลยนะคะ เพราะบางทีสัมภาษณ์ไปแล้วปุ๊บถูกฟ้องได้ค่ะงั้นท่านจะไม่ถูกฟ้องทันทีค่ะ เราเลือกคนได้โดนจริงๆค่ะ จากการเข้าหลักสูตรนี้ค่ะ เรื่องของประโยชน์นะคะ วันนี้นะคะถ้าเรียนหลักสูตรนี้ได้ประโยชน์3ปาร์ตี้เลยค่ะ ปาร์ตี้ที่ 1 นั่นคือ HR ก่อนเลยค่ะ HR ก็จะรู้ว่าระบบมาตรฐานในการคัดเลือกคนที่ดีนั้นเป็นยังไงบ้าง แล้ว HR เองค่ะ จะได้มีทักษะในการสัมภาษณ์อย่างมืออาชีพค่ะ ปาร์ตี้ที่2นะคะ นั่นของ Line Manager ค่ะ Line Manager จะมีความรู้มีทักษะนะคะในการสัมภาษณ์ และทักษะในการวิเคราะห์คนว่ามันใช่จริงๆหรือเปล่า เพื่อเขาจะได้ไหมคะ ใช้คนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาในการสอนมากนั่นเองค่ะ ส่วนปาร์ตี้ที่ 3 ค่ะ แน่นอนเลยค่ะ องค์กรก็ได้คนที่มีประสิทธิภาพ นั่นคือฟิตกับงานแล้วฟิตกับองค์กร เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับองค์กรได้อย่างรวดเร็ว และองค์กรก็จะดำเนินไปอย่างราบรื่นหมดปัญหาเรื่องคนที่ไม่ใช่ แล้วก็ต้องหนักใจเลี้ยงไว้ค่ะ ถ้าไม่เรียนแล้วเสียดายมากแน่นอนค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ เราเลือกคนที่ไม่ใช่มาหนักอกหนักใจแน่นอน แต่ถ้าเรียนแล้วค่ะ ท่านสามารถคัดกรองค่ะ ว่าคนนี้ใช่จริงๆนะคะ แล้วมาอยู่กับเราแล้วสามารถสร้างผลงานให้เราได้อย่างรวดเร็วค่ะ เพราะฉะนั้นรีบตัดสินใจเลยค่ะ เรียนหลักสูตรนี้ค่ะ ขอบอกค่ะ ในฐานะที่เป็น Line Manager มาก่อน เคยนะคะ สัมภาษณ์แบบงงๆมึนๆมาก่อนนะคะ พอได้เรียนรู้เรื่องของการสัมภาษณ์ที่ถูกต้องแล้ว วันนี้ค่ะ เรามีความเป็นมืออาชีพ ทุกคนจะเป็นมืออาชีพได้แน่นอนค่ะ